บริเวณจุดโฟกัสที่เขามีมาให้อยู่ในกล้องหลาย ๆ ฟังก์ชันเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ถ่ายรูปแบบไหน แล้วแต่ละแบบเนี่ยมันใช้งานต่างกันยังไง คลิปนี้รู้แน่นอนครับใน EP2 บริเวณจุดโฟกัสครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มาต่อกันใน EP ที่ 2 นะครับ จาก EP แรกที่เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโหมดโฟกัสในตัวกล้องนะครับ ใน EP ที่ 2 เนี้ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการโฟกัสเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้จะเป็นการเลือกพื้นที่ในการโฟกัสนะครับ ที่มีอยู่ในกล้องนะครับ มีหลาย ๆ คนเนี่ยยังคงสงสัยอยู่ว่าเราจะถ่ายรูปประมาณนี้ จะใช้โซนถ่ายรูปโซนโฟกัสเนี่ยประมาณไหนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไล่ให้ทีละโซนเลยนะครับ เรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่านะครับ ก็คือการปรับโซนบริเวณจุดโฟกัสนะครับ ตัวการปรับบริเวณจุดโฟกัสเนี่ยเราก็กดไปที่ FN เหมือนเดิมครับ แล้วมันจะมีตัวบริเวณปรับโฟกัสนะครับ ตรงนี้ขึ้นมาให้แบบนี้ครับ เราก็กดทำการกดเข้าไปเลย ตรงนี้มันจะมีให้หลาย ๆ โหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเลือกกันทีละโหมดว่าแต่ละโหมดเนี่ยมันใช้งานกันยังไง เริ่มจากตัวบนสุดเลยก็คือบริเวณปรับโฟกัสแบบกว้างนะครับ ตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะเลือกโฟกัสแบบเต็มหน้าจอได้เลยนะ อันนี้มันอาจจะ control โฟกัสยากนิดนึงนะครับ อันนี้เหมาะกับการถ่ายภาพแบบรวดเร็วกับวัตถุที่มันอยู่ด้านหน้าสุดนะครับ มันจะดีที่สุด เวลาตัววัตถุเราที่อยู่ด้านหน้าสุดเนี่ย มันก็จะโฟกัสก่อนเลย เขาค่อนข้างที่จะฉลาดนะครับ พอเจอตรงไหนที่มันใกล้ระยะใกล้เลนส์สุดเนี่ย เขาก็จะทำการโฟกัสได้เลยนะครับ ไม่ว่าเราจะผลักขึ้นบนอย่างเงี้ย เห็นไหมโซนด้านล่างก็จะโฟกัสอยู่นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเราเท่าไหร่นะครับ อันนี้ มันก็ใช้ง่าย แต่ว่าบางครั้งมันก็เหมือนจะใช้ยากเหมือนกันนะครับ ว่าเราอยากจะมี foreground นะครับ อยากจะถ่ายหน้าเบลอหลังชัดให้มันมี foreground ด้านหน้า มันก็ทำไม่ได้แล้วครับ เพราะว่ามันจะเลือกปรับโฟกัสล็อกโฟกัสที่จุดด้านหน้าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแบบโซนกว้างเลย อันนี้มันก็อาจจะ control โฟกัสยากนิดนึง เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจตามที่เราต้องการที่จะให้มันโฟกัส ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบเป็นโซนแบบนี้นะครับ มันจะแคบลงมากว่าเดิมนิดนึงนะ เห็นไหมว่ามันจะมีช่องตารางขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดตรง dial เนี่ยครับ ซ้ายขวา ตรงกลาง ตรงโซนกลาง โซนล่างนะครับ โซนบนอย่างเงี้ย ซ้ายขวาได้หมดเลย เราต้องการให้มันโฟกัสตรงไหนเนี่ย เราสามารถที่จะ control ได้เลยครับ สมมุติว่าผมต้องการให้มันมี foreground อยู่ด้านหน้าครับ ผมต้องการที่จะเลือกโฟกัสกล้องที่อยู่ด้านหลังนะครับ ผมกดโฟกัสนี่ ตั้งโซนไว้ตรงนี้นะครับ แค่นี้ วัตถุที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น foreground ให้เราแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอครับ เราก็เลือกโซนมาที่ตัววัตถุตรงนี้เห็นไหมมันก็จะเลือกมาโฟกัสตรงจุดโซนที่เราได้ตั้งค่าไว้นะครับ แต่มันก็ยังไม่ได้ละเอียดมากอยู่ดีนะครับ มันก็ยังเป็นพื้นที่ใหญ่ ๆ ที่มันโฟกัสอยู่ ผมต้องการที่จะโฟกัสกลางภาพเพื่อให้มันโดนกล้องเล็กด้านหลังเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันก็ยังไม่สามารถทำได้ เพราะว่าโซนมันยังกว้างอยู่ มันก็ทำได้แต่ว่ามันจะยากนิดนึงนะครับ พอมันไปโดนตัววัตถุตัวอื่นก่อนเนี่ย มันก็จะโฟกัสตัวนั้นก่อน มันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราต้องการนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นโซนแบบ center หรือว่ากลางภาพแบบนี้ครับ อันนี้จะเล็กลงมาเลย อันนี้ค่อนข้างที่จะใช้ง่ายครับ อันนี้สำหรับคนที่ ขยับกล้องไปมาได้แบบรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเหมาะมากอย่างเงี้ย ต้องการถ่ายอันนี้ครับ ผมเลือกโซนไว้ตรงกลาง เราก็แค่หันเลนส์เข้าไป ให้มันตรงอยู่กลางภาพแบบนี้ครับ มันก็จะโฟกัสเลย เห็นไหมผมสามารถที่จะเลือกโฟกัสกล้องที่อยู่ด้านหลังสุดได้แบบง่ายๆเลย หรือว่าตรงนี้ หรือว่าตรงนี้นะครับ ได้เลยง่ายเลย จับปุ๊บโฟกัสปั๊บเลยนะครับ แบบนี้ ขอให้มันอยู่ใน center ตรงกลางก็พอครับ อะไรก็ตามเนี่ยมันโฟกัสหมดเลย แบบนี้ อันนี้ก็คือจุด center ตรงกลางนะครับ อันนี้เหมาะมากกับคนที่ต้องการจัดองค์ประกอบภาพให้อยู่กลางภาพนะครับ ตัวต่อไปนะครับจะเป็นบริเวณปรับโฟกัสที่สามารถปรับได้นะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับโหมดนี้ผมใช้บ่อยมากๆเลย เพราะว่ามันสามารถเลือกจุดโฟกัสได้แบบโอเคมากๆนะ เราสามารถที่จะกดซ้ายหรือขวาได้ให้เป็นแบบ small size หรือว่า large size ก็ได้นะครับ จะมีให้ 3 ขนาดนะ S M L จะมีให้เราเลือกครับ ถ้าเกิดเราเลือกเป็น S นะครับ ก็คือเราต้องการที่จะให้จุดโฟกัสเนี่ยมันเล็กมากจริงๆแบบนี้ เพื่อจะล็อกโฟกัสให้ตรงจุดมากที่สุดแบบนี้ สมมุติว่าผมต้องการให้มันชัดที่ป้ายของกล้องตัวนี้ ผมก็เลือกโฟกัสเนี่ยไปอยู่ตรงนี้ได้เลย แต่ยังไม่พอแค่นั้นครับ เมื่อเราไม่ได้ขยับกล้องใช่ไหมแต่ว่าเราต้องการให้ตัวกล้องด้านหลังชัด เราก็กดเข้าไปที่ปุ่มตรงกลาง ตรงนี้ตรง dial นะครับ ตรงกลาง ให้มันมีลูกศรขึ้นมา4ทิศแบบนี้ เราสามารถที่จะเลื่อนจุดโฟกัสตรงนี้นะครับ ไปได้ทุกส่วนของหน้าจอเราเลย เห็นไหมพอเราลากไปเนี่ยต้องการให้มันโฟกัสตรงไหน เราลากไปตรงนั้นเลยครับ ตรงนี้จะ control โฟกัสได้ค่อนข้างดีครับ รับรองว่าโอกาสที่จะหลุดโฟกัสเนี่ยน้อยมากเลยครับ แต่ว่าเราต้องขยันกดเลื่อนจุดโฟกัสนิดนึงเท่านั้นเอง แต่ว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะปรับให้ไซส์มันใหญ่ขึ้น เห็นไหมว่ามี S M แล้วก็ L นะครับ ถ้าเกิด L เนี่ย เห็นไหมว่าจุดโฟกัสมันจะใหญ่ขึ้น ตรงช่องตรงนี้ครับ มันจะใหญ่ขึ้นนะสำหรับ พวกวัตถุที่ใหญ่ขึ้น อันนี้นะครับก็คือโซนที่สามารถปรับได้ สามารถปรับขนาดของตัวจุดโฟกัสได้ด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นบริเวณโฟกัสจุดที่ปรับได้แบบขยายนะครับแบบขยายคือยังไง เวลาเรากดล็อกโฟกัสเราสังเกตเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เฉพาะตรงกลางนะที่มันมีจุดบริเวณโฟกัสขึ้นมา มันจะมีตรงขอบทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ มันจะมีจุดโฟกัสเล็กๆอีก บางทีตรงกลางเนี่ยมันไม่อาจโฟกัสได้นะครับ มันก็จะไปเลือกโฟกัสด้านข้างเนี่ยที่อยู่ในขอบตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ห่างไกลกันมาก เราจะได้โฟกัสแน่ๆเลยครับอันนี้ แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะเลื่อนได้อยู่นะ เหมือนกับตัวที่ปรับจุดได้เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะละเอียดกว่า เพราะว่าถ้าเกิดมันโฟกัสตรงกลางไม่ได้เนี่ย มันก็จะไปโฟกัสบริเวณใกล้เคียงแบบนี้นะครับ ต่อไปนะตัวสุดท้ายนะครับ บริเวณปรับโฟกัสติดตามจุดที่ปรับได้แบบขยายนะครับ โหมดนี้นะครับ เมื่อเราต้องการที่จะถ่ายพวกอะไรที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆอ่ะไอ้โหมดนี้ผมว่าโอเคมากๆ แล้วก็ชอบใช้มากๆนะครับ คือโหมดที่แล้วเนี่ย เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ทำการติดตามนะครับ เมื่อเรากดโฟกัสตรงเนี้ย มันจะเวลาเราหักไปเนี่ย มันก็จะไปโฟกัสอีกจุดหนึ่งตรงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นโหมดสุดท้ายเนี่ยที่สามารถติดตามได้นะครับ เราสามารถที่จะกดครึ่งหนึ่งเห็นไหมว่ามันจะมีช่องตารางแบบนี้ มันจะล็อกโฟกัสอยู่ที่เดิมเลย ว่ามันจะล็อกโฟกัสอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราปรับโฟกัสไว้อยู่ตรงไหนเนี่ย อย่างนี้นะครับ ผมปรับไว้อยู่ตรงกลาง แล้วผมก็กดครึ่งหนึ่งค้างไว้นะครับ กดที่ตัวกดชัตเตอร์ลั่นชัตเตอร์เนี่ยครึ่งหนึ่งค้างไว้ มันจะมีกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ขึ้นมา เวลาผมหักกล้องไปทางซ้ายหรือทางขวา เห็นไหมครับว่าช่องตารางเนี่ยมันก็จะล็อกอยู่ที่เป้าหมายเดิม อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก เวลาเราถ่ายอะไรก็ตามที่มันเคลื่อนไหวเร็วๆ ที่เราไม่สามารถคาดคะเนมันได้นะครับ อันนี้จะดีมาก เวลาเรากดไปครึ่งนึงปุ๊บล็อกไว้เลย แล้วเราก็สามารถที่จะขยับกล้องได้เต็มที่เลยครับ ตัวติดตามเนี่ยมันก็ยังใช้ได้อยู่ มันก็ยังสามารถที่ติดตามได้เลยแบบนี้เห็นไหมว่าโอเคมากๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะ ไอ้โหมดนี้นะครับ มันจะสัมพันธ์กับตัวโหมดโฟกัสนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปเลือกเป็น AFS ครับ เห็นไหมว่าตัวโหมดโฟกัสตัวนี้มันจะทึบไปเลย มันจะไม่สามารถใช้ได้นะครับ เห็นไหมว่ามันจะหายไปเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น AFA ล่ะ โหมดนี้ก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันนะครับ มันจะใช้ได้กับการโฟกัสแบบ Continue เท่านั้น หรือว่า AFC เท่านั้นนะครับ เมื่อเราเปิด AFC เนี่ย ตัวบริเวณปรับโฟกัสได้เนี่ย มันก็จะขึ้นมาใช้งานได้ปกติ มันจะใช้งานได้โหมดเดียวก็คือตัวโหมด AFC นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือบริเวณจุดโฟกัสที่ตัวกล้องเนี่ยมีมาให้นะครับ ก็จะคล้ายๆกันในกล้องหลายๆแบรนด์นะครับ แต่ว่า มันก็อาจจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันนิดนึง แต่ส่วนมากในการใช้งานเนี่ยเขาจะใช้งานกันประมาณนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวบริเวณจุดโฟกัสนะครับ ก็มีหลาย ๆ แบบ แต่ว่าเราก็เลือกใช้ให้ตรงกับการที่เราถ่ายรูปนะครับ แน่นอนว่าได้ภาพที่โฟกัสตรงจุดตรงโซนแน่นอนครับ ส่วนใน EP ต่อไปนะครับ เราจะมีฟังก์ชันไหนของการใช้กล้องเนี่ยมาทำให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ